ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับผมผลิตภัณฑ์เคยัง นะครับผมก็วันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับจะพามาดูวิธีการเจียนะครับลูกกรงนะครับผมนี่การเจียก็ต้องใช้หินเจียนะครับหินเจียทำไมไม่มีสายไฟมาพี่นุ้ยทำไมไม่เอาสายไฟขึ้นมา
เออ
ทำไมไม่เอาสายไฟขึ้นมา
ไม่เห็นมีอะ
ก็ตัวนี้ไม่ต้องใช้สายไฟนะครับผม นี่มาดู
อ๋อ
นะครับผมก็หินเจียนะครับนี่ หินเจียก็เป็น อะไรที่ ทำงานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับผมก็สำหรับหินเจียที่ไม่มีสายนะครับผมก็อันนี้นะครับก็แคะแซะแงะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวนานมาดูนะครับอ่ะพี่กด อันนี้คืออะไรครับผม
ก็อันนี้นะผมเป็นแบตเตอรี่นะผมที่มีขนาด 18 โวลต์นะผมนี่ ขนาด 5 แอมป์นะครับผมนี่เห็นไหม
5 แอมป์18 โวลต์
ใช่ครับผม
18 โวลต์นี่คือความจุของแบต
ขนาดใช่
ใช่ไหมใช่นะครับผม
ใช่ นี่แล้วนะครับนี่
ก็นี่จะดูได้ใช่ไหม
แบตเตอรี่ตรงนี้เช็คตรงนี้นะครับผม
นี่นะครับผมก็อย่างที่แคะแซะแงะเคยบอกมาว่าถ้า อุปกรณ์อะไรนะครับที่มีแบต2ก้อนนะครับผมมันจะใช้งานได้ทั้งวันทั้งคืนใช่ไหม
ใช่ครับผม
ได้กว่าด้วยนะ
ใช่เพราะว่ามันมี2ก้อนไงเราสามารถชาร์จก้อนหนึ่งทำก้อนหนึ่งมันสามารถทำงานได้ต่อเนื่องนะคือไม่เสียเวลาครับผมคือทำงานได้ต่อเนื่องแล้วก็สะดวกสบายไม่ต้องมาเฮ้ยทำงานที่สูงต้องลากสายไฟนะผมอันนี้คือสะดวกตรงนี้คือสะดวก
ใช่ ใช่ เปลี่ยน
สบายในการทำงานมากขึ้นนะครับผมเนี่ย
พกไปได้เลย
ใช่
นะครับก็อันนี้นะครับหลังนอกจาก อันนี้แล้วนะครับก็จะมีนี่ครับพี่นุ้ยมาดูอันนี้หน่อย
มือจับ
นะครับก็มีมือจับแถมมาด้วยนะครับมีตัวถอดนะครับอันนี้ตัวถอดนี่ตัวจับ นะครับก็อันนี้แบตเป็นยังไงพี่กด
ก็ตามรูปเลยครับผมคือ
ตามรูปคือยังไง
สีเขียวอันแรกนะครับผม3จุดคือกำลังชาร์จนะผมสีแดงคือแบตหมดนะครับผมแบตเตอรี่เต็มเนี่ยเขาจะมีเสียงร้องตืดนะครับผมอุณหภูมิเกินไปสูงเกินไปนะครับผมหรือแบตเตอรี่มีอุณหภูมินะครับผมอันนี้คือชาร์จไม่เข้า
เดี๋ยว อันที่เต็มนี่มันร้องตืดหรือมันร้องแต๊ด
ตีด ตีดครับ
ร้องตีด
ครับผม
ร้องตีด
ใช่แล้วก็ส่วนการทำงานของหินเจียนะผมของเคยังก็
โอเค
เหมือนกับหินเจียที่มีสายทั่วไปนะผมคือใช้งานเหมือนกันหมดนะครับผมมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม ตัวถอดใบจะอยู่ตรงนี้นะครับผม
ตัวล็อกถอดใช่ไหม
นี่ ใช่นี่นะ
ส่วนไอ้ตัวนี้ง่ายเลยตัวเนี้ยตัวบังกันเนี่ยทำไง
ใช่ คือสำหรับอันนี้นะกาดนะผมคือนี่แค่กดตรงนี้แล้วโยกมา
กดแล้วหมุน
ใช่ซ้ายขวา
อย่างพี่กดซ้าย
ใช่ก็แค่กดมา
อย่างพี่กดซ้ายนะครับก็กดมาอย่างแคะแซะแงะขวาก็สามารถกดได้เลย
ใช่ครับผม
ง่าย
ไม่ต้องถอด
ไม่ต้องเสียเวลาถอด
ๆใช่ไม่ต้องมัวมาถอดขันนะครับผมพี่กดทำให้ดูหน่อย
นี่เห็นไหมกดลงนะผมแก๊กปุ๊บหมุนทางไหนก็ได้ นี่
นี่นะครับ
แค่นี้ก็เสร็จ
ง่ายเลยนะครับส่วนก้อนแบตนะพี่นุ้ยมาดู นะครับส่วนก้อนแบตนะครับวิธีการชาร์จนะครับจับหงายท้องหรือจับคว่ำมาเนี้ยคว่ำเนาะ
ใช่
นี่นะครับเราก็ดันนะครับดัน แค่นี้ใช้ได้แล้วนะครับก็เสียบปลั๊กด้วยนะไม่เสียบปลั๊กไม่ได้นะ นี่แค่ได้แง่ตีต่างให้ดูนะครับต้องเสียบปลั๊กด้วยนะครับถ้าไม่เสียบปลั๊กเป็นไงพี่กด
ไม่ติดครับ
ไม่เข้าเนาะ
ใช่
ไม่เข้าไม่ติดนั่นแหละนะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็จะให้พี่กดนะครับ เจียให้ดูเลยแล้วกันนะครับส่วน คู่มือการใช้คงไม่ต้องแหละเนาะ
ใช่เพราะก็
ไม่ต้องหรอกเพราะเราอ่านไม่ออกนะครับก็ ดูวิธีการใช้ก็เหมือนหินเจียทั่วไปนะที่เราเคยใช้กันอยู่ใช่ไหมแต่เดี๋ยวมาดูความแรงกันแล้วกัน
ใช่ครับผมก็ ใช่
นี่นะครับอ่ะพี่กดลองเทสได้ดูหน่อยนะครับ
เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
โอ้โหนะครับผม
ที่มันปูดปูดเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยโอ้โหเรียบเลยพี่นุ้ยดูทองข้างข้างๆนี่นะครับผม โอ้โหความแรงนะครับผมก็เป็นไงพี่กดเดี๋ยวถามพี่กดหน่อย
คือ
นี่
มันสะดวกสบายนะผมหนึ่งคือไม่ต้องมากังวลว่าสายไฟเราจะไปโดนไหมหรือว่าสายไฟจะหลุดไหมสองนะครับผม แรงที่เราเอาลงมาเจียนะผมไม่ต้องแทบออกแรงนะครับผมแค่ปัดๆก็ยุบแล้วนะผมเนี่ย
คืออันนี้คือเป็นทุ่น อันนี้เป็นทุ่นที่เขาทำมาจากเกาหลีใช่ไหม
ใช่ครับผมคืออุปกรณ์เนี่ย
ก็เป็น
คือไม่มีถ่านหินนะครับผมไม่ได้ใช้ถ่านนะครับผมใช้เป็นระบบทุ่น
แล้วตัวกันลื่นเป็นยังไง
โอ้จับนี่แบบถนัดมือครับผมเนี่ย
ตัวกันลื่นคือตัวดำๆนี่นะครับเป็นยางนะครับเป็นยางนะครับตัวนี้เป็นยางนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับก็วิธีการใช้นี่แล้วเราอยากรู้ว่าแบตจะหมดเช็คไงพี่กด
นี่ครับผม
นี่กดดูได้เลยนะครับ กดดูได้เลยนะครับ ว่าแบตจะหมดหรือไม่หมดนะครับผม อันนี้นะครับ ถ้าใครนะครับสนใจนะครับแคะแซะแงะจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็เป็น หินเจียนะครับ ก็เหมาะมือเลยนะครับ เหมาะมือถนัดมือนั่นแหละนะ
ใช่ ใช่
ถ้าโมโหใครก็ขว้างได้ไหมพี่กด
ว่าเสียดายของ
ฮะ เสียดาย
เรานะครับผมคือสำหรับหินเจียอย่างเงี้ยมันเหมาะกับสำหรับงาน DIY นะครับผมงานพกพางานซ่อมแซมได้หมดเลยนะครับผมเนี่ย
นี่ อ๋อ อันนี้มี FC บอกว่าถ้า เห็นเราทำงานน่ะ ก็เหมือนทำง่ายๆอะไรเงี้ย
ใช่ก็มันมีเครื่องมือที่ดีนะผมที่ว่ามันทำงานได้เหมาะสมกับงานนะผมเช่น
แต่ อยากจะให้เราทำยากๆให้ดูว่างั้น
ก็ได้ครับผมก็
ทำได้เหรอ
เครื่องมือดีๆเข้ามาครับผม
โอเคทำ
เช่น
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ความเร็วและความแรงนะครับ ก็จะทำ ใบนะครับ ใบของเคยังนะครับ ตัวนี้นะครับจะทำการนะครับเจียหน้างานนะครับ เรียบเลยนะครับพี่น้อยดูนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่แบบนี้นะครับ แค่จี้เข้าไปแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ดูพี่กด นะครับ อันหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวแค่นั้นเอง
มันคมไง มันคมแล้วไวไง
ใช่ มันเขาเรียกว่ามันกินเนื้อเหล็กนะครับผมนี่ดูนะครับ
อ๋อ
นี่นะครับอย่างนี้มาดูหน้างานนะครับนี่แบบนี้นะครับ เห็นไหม ปาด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 จบเลยนะครับ นี่นะครับก็แค่ลากเกียร์แฟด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 แค่นี้เองนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ ใบเจียพี่กดขอดูใบหน่อยนะครับ ใบเจียนะครับ เป็นของเคยังด้วยนะครับผมนี่ นะครับ ก็จะเกิดการกินเหล็กดีใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผม
นะครับ ก็เป็นไงการใช้มันนิ่มหรือมันยังไง
ถนัดมือครับผมไม่สะบัดไม่กระชากจนเกินไปนะผมแล้วก็สามารถจับอยู่นะผมคือ แรงบิดของเครื่องเนี่ยคือกำลังดีนะผมไม่แรงจนเกินไปคือว่าใช้งานกับสำหรับงานเจียร์หรืองานตัดเนี่ยกำลังสวยครับผม
คือ โอเค ทำยากๆก็ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคมาทำยากๆให้ FC ได้ดูหน่อยก็แล้วกัน แคทท่ายาก ก็มึงจะทำให้มันยากทำไมล่ะพี่โกด ก็ยืนอยู่เนี่ย เกียร์อันนี้นะครับเมื่อกี้พี่กดซ้ายนะครับแคะแซะแงะก็จะเปลี่ยนเป็นขวาแล้วคราวนี้นะครับก็จะหันไปทางนี้นะครับ นี่
ให้ดังแก๊กกันเลย
ฮะ ดังแก๊กคือดังแก๊กนี่คือตัวนี้ตกล็อกนะครับเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่นะครับ นี่นะครับนะครับก็พี่นุ้ยมาสองข้างนี้ เอ้ยข้างนี้ที่วะ
เออ
เนี่ยเมื่อกี้นะครับพี่กดนะครับต้อง มีท่านี้ด้วยนะ
ต้องปีน ไม่ใช่
อันนี้คือท่ายากนะครับผมก็ท่าง่ายก็คือแบบนี้นะครับ นี่ นี่ไง ท่าง่ายอ่ะพี่นุ้ย พี่กดแม่งทำท่ายากอ่ะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะครับผม ก็อันนี้นะครับถือว่านะครับก็ทำแบบไหนก็ได้ง่ายๆใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผม
ก็เป็นงานที่ เป็นงาน ที่
ไม่ที่ทำเมื่อกี้คือ
ทำไม
เวลาเราเจียใช่ไหม อย่างเงี้ยมี5 แผล ไม่ต้องขยับเลยขยับแต่มือถ้าอย่างนี้
อ๋ออันนี้เมื่อกี้นี่คือท่ายาก นี่ไงก็มันท่ายากมันเยอะไปนะครับผมก็ แล้วแต่นะครับผมใครจะใช้ท่ายากหรือท่าง่ายก็เรื่องของแกนะครับผมก็เห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่กดในช่อง
ช่างกด DIY ครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับผมในช่อง NNK Channel นะครับผมคือ
NNK Channel นี่คือช่องของคนถ่ายนะครับผม
ใช่ครับผม
พี่นุ้ยนะครับก็อันนี้นะครับเห็นว่ามีประโยชน์ก็แล้วกันแค่แง่ก็เอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่มีความรู้เรื่องหินเจียก็แล้วกันนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกและทางรอดนะครับใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ